ทุกการตัดสินใจมักจะมีเสียงในหัว บางเสียงดังเหมือนลำโพง บางเสียงดังเหมือนลมหายใจ และในโลกที่ multiverse มีอยู่จริง บางทีเสียงในหัวเราอาจมาจากอีกจักรวาลก็ได้
อยากสมัครเรียนต่อปอโทอ่ะ อืม แต่ว่าจะเรียนที่ไหนดีนะ ที่ NIDA ปอโทก็น่าสนใจนะ อืม แต่ว่าเงินก็ไม่มี เวลาก็ไม่มี สมองก็ไม่มี <laughs> เออแล้วจะเอาสมองที่ไหนไปเรียนสมองก็ไม่มี จะสมัครเรียนดีไหมวะเนี่ย
โอ๊ย เฮ้ย
แกเป็นใครอ่ะ
ทำไม ทำไมเหมือน
ทำไมเราหน้าตาเหมือนกันเลยอ่ะ
แต่ว่าฉันว่าเธอดูหุ่นดีนะ สงสัย multiverse นี้น่าจะออกกำลังกาย
อ๋อ
แต่เดี๋ยวก่อน ไม่ต้องตกใจ
ทำไม
ฟัง
อ่ะ
ฉันน่ะมาจาก multiverse ที่เรียนที่
อ่า
NIDA
อืม
ตอนนี้อะนะ ฉันน่ะทำธุรกิจ co-founder แล้วก็เป็นแบบแอปจับคู่นักธุรกิจกับนักลงทุนเขามาเจอมาเจอกัน
อ๋อ
อันเนี้ยได้ connection จากที่ NIDA เลยนะเพื่อนๆเขา
อืม โอ้
discuss กันในคลาสตอนนั้น แล้วก็แบบ เฮ้ย ธุรกิจมันใช้ได้จริง เราก็เลยไป pitch สตาร์ทอัพตอนเนี้ยกำลังจะแบบ pitch กับ Series A อ่ะ
โอ้
เป็นไง multiverse นี้
เธอสวยมากเลยอ่ะ เธอคือเวอร์เธอคือฉันในเวอร์ชันรวยเหรอ
อ่ะแน่นอ
ว้า
น
เลิศอ่ะเรียนที่ NIDA เราเลิศอ่ะ ชอบ
ดีไหมดีไหม
ดีเลิศเลยล่ะ
โอ้
โอ้ เจ๊เป็นใครอ่ะ
ฉัน ฉันคือเธอที่เชื่อในพลังแห่งจักรวาล
ฮะ
เธอรู้ไหมว่าถ้าเธอไม่สมัคร NIDA ภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมงอะเธอจะฝันเห็นจิ้งจกหัวขาด
ฮะ
และเธอจะต้องมานั่งขายน้ำเต้าหู้ทำหน้าเซ็งๆ ดูเป็นคนที่แบบ ไม่เป็นสาวนักธุรกิจอะรู้จักปะ
เจ๊มั่วซั่วหรือเปล่าเนี่ย
เจ๊ที่ไหนคนเดียวกันลูก
อ๋อโอเคว่าผิดคน
อุ๊ย อะไรอีกอะ
เอ้า ใครอีกแล้วเนี่ย
นี่ฉันอะคือเธออ่ะอ่ะ
เดี๋ยว
ถอดถอดแว่นก่อนไหม
ถอดก่อนไหม
โอเคโอเคโอเคนี่ฉันอะคือเธอในเวอร์ชันที่เป็นผู้ชายด้วยนะ
ฉันเป็นผู้ชายด้วยเหรอ
ใช่ใน Metaverse หนึ่งเนี่ยเธอเป็นผู้ชายด้วยนะ
คมเข้ม
ฮะ
เนี่ยเนี่ยฉันคือเธอในเวอร์ชันที่ไม่ได้เรียน NIDA แต่เหมือนกันฉันก็เปิดสตาร์ทอัพเหมือนกันนี่แอปของฉันแอปฝนตก
อืม
ฮะ
เนี่ยสามารถพยากรณ์ได้ว่าวันไหนเนี่ยฝนจะตกบ้างแต่ว่ามันก็ไม่ได้เชื่อม เอ พี ไอ กับกรมอุตุอะไรมันก็สุ่มไปเรื่อยแต่ทำไมก็มันเท่ไง
เอ้า
แค่ที่เฉยๆเหรอ
อืมเอาแค่เท่ก็พอแล้วไหม
อืม
เชื่อ
ไม่มีความแม่นยำดูก็รู้แล้วว่าบงมาก
จริง
ทำไมอ่ะก็เท่อะ
เชื่อดวงเขาสุด
ง่วงเว้ยง่วงเว้ย
เฮ้ยใครอีกแล้วเนี่ย
อ้าวโอ้โหคนเต็มเลย
เอา
มากันทำไมเยอะแยะเนี่ย
เอาฮะ
ๆเอ้า
เออ
เอ้า
อ่ะฉันก็คือเธออีก multiverse หนึ่งเหมือนกันอะแต่ว่า
เหรอ ฉันสภาพนี้เลยเหรอ
เป็นเวอร์ชันที่แบบ ง่วงนอนอะชอบนอนเฮ้ยแต่ก็อยู่กับเขาก็ท่ามาตลอดชีวิตเลยแล้วก็แบบเพื่อนๆเขาไปได้ดีกันหมดแล้วแต่เรายังแบบชอบนอนอยู่เลยอะเดี๋ยวขอตัวไปนอนก่อนนะบ๊ายบาย
เออ
ไปเถอะ
บ๊ายบาย
ไป
ไม่ไหวละ
ทำไม
ง่วง
นายดูขี้เกียจขนาดนี้ล่ะ
เดี๋ยวก่อนฟังก่อน
ไม่ต้องเรียนหรอกอย่าไปเรียนเลย
เธอถ้าเธอเรียนที่ NIDA นะ
ออกมาทำงานลองใช้ชีวิต
บอกเลยนะได้ connection ประสบการณ์อาจารย์ที่นี่ก็หืมดีมากๆเธอหาเรียนไม่ได้ที่ไหนอีกแล้วนะเธอต้องมาเรียนที่
โอ้ย ถ้าจะจอกจะไปมี connection ทำไม
NIDA เท่านั้น
แต่เป็นหัวแถวต้องลองผิดลองถูกไม่ต้องเรียนหรอกเรียนทำไม
แล้วเวลา discuss กับ ต้องเรียนสิปอโทนี่สำคัญมากๆเลยนะเราได้ความรู้เยอะมากเราได้ discuss กับเพื่อน
เราก็ต้องเรียนรู้จากความผิดพลาดอะไรอย่างนี้ เจ๊งจริงไปเลย
โอ๊ย
โวยวายอะไรกันครับเห็นไหมเนี่ยนอนอยู่เนี่ยโอ้ย
อุ้ยตื่นก่อนเดี๋ยวก็ไม่สำเร็จสักทีหรอก
ไม่รู้เรื่อง อะไรกันวะ
ชวนมากอยู่อย่างนั้นแหละกำลังคิดอยู่
ตื่นก่อนเร็วๆหาไม่รู้เร็วมัวแต่นอนอยู่นั่นแหละเธอฟังฉันนะ
ต้องเรียนไปเรียนเลยเรียนทำไมเรียนทำไม
ถูกต้องเราต้องเรียนต้องเรียนที่นี่ต้องเรียนที่นี่เท่านั้น
ไปเรียน connection connection
นอนเลยอย่านอนเลย
เธอต้องเข้าใจ
จำเป็นที่ไหนเดี๋ยวนี้เราต้องลุยด้วยตัวเอง
มันจำเป็นสิ
จำเป็นได้ไหม
โอ้จำเป็นมากเนี่ยเธอดูฉันสิฉันประสบความสำเร็จขนาดเนี้ย
โอ้โห
เพราะฉะนั้นเธอ
ฉันบอกอย่างฉันก็ได้
ก็ ก็เขาฟุกหรือเปล่าอะไรอย่างนี้
เนี่ยก็เอาแต่นอนแบบเนี้ยก็ไม่ได้เรียนพอดีเห็นไหม
ทำมาหากินแล้วแบบเนี้ย
เออ
โอเคทุกคน
อืม
มันนึกออกแล้ว
อืม
จริงๆอ่ะ multiverse อ่ะมันไม่ใช่จักรวาลอื่น
อืม
แต่ว่ามันคือเสียงในหัวของฉันว่าเสี่ยงดีไหมคุ้มดีไหมกล้าที่จะลองหรือเปล่าและฉันก็รู้แล้วว่าการที่ฉันเลือกผิดมันดีกว่าการที่ฉันไม่ได้เลือกอะไรเลยแล้วคุณล่ะพร้อมเป็นจักรวาลของตัวเองแล้วหรือยัง
คนมากมายที่หวังจะดีกว่านี้แต่ไม่คิดจะเดินไปให้ถึงได้แล้วจะมีวันนั้นขึ้นได้อย่างไรในเวลาที่ลมหายใจยังเหลือเราจะปล่อยให้เรือชีวิตล่องลอยไปถึงเมื่อไรกว่าจะพบความเปลี่ยนแปลง อยากทำวันนี้ให้มีค่ากว่าเก่าต้องเริ่มต้นไฟหาไขว่คว้าให้ตัวเราโอกาสข้างหน้าก็จะมีมามีมากกว่าวันที่เค อย่าหยุดความคิด จะเปลี่ยนชีวิตก็ต้องเรียนรู้ ทุกสิ่งในโลกนั้นล้วนเป็นดังครู แค่พร้อมและยอมเปลี่ยนแปลง อย่าหยุดไขว่คว้า ออกไปตามหาและค้นความคิด ก่อนที่ชีวิตจะลมจะหมดแรง จะมีแสงใดเล่าส่องสว่างเทียบเท่าปัญญาของเราเอง ขอเสียงให้พี่ทีม The Rapper ของเราหน่อยค่ะ
ในทุกๆทางเลือกของจริงจักรวาลนี้ฉันอาจจะล้มเหลวแต่เกิดทุกคืนในสถานีตัวและยืนรอก็จะไม่สร้างผลลัพธ์ให้เจอกับขวากหนามที่เหมือนพายุที่โฉมพัดมีตัวฉันอีกคนที่ยังคงจะสู้จะว่าแต่ว่าของฉันคนไหนก็ยังยืนหยัดจะสู้ให้เริ่มจากใจก่อนจะเตรียมไปจากบ้านทางการศึกษาที่เรียนมาบอกต้องเรียนไปกับ NIDA
อย่าทำวันนี้ให้มีค่ากว่าเก่า ต้องเริ่มต้นไฟหาไขว่คว้าให้ตัวเรา โอกาสข้างหน้าก็จะมีมา มีมากกว่าวันที่เคย อย่าหยุดความคิด จะเปลี่ยนชีวิตก็ต้องเรียนรู้ ทุกสิ่งในโลกนั้นล้วนเป็นดังครู แค่พร้อมและยอมเปลี่ยนแปลง อย่าหยุดไขว่คว้า ออกไปตามหาและค้นความคิด ก่อนที่ชีวิตจะลมจะหมดแรง จะมีแสงใดเล่าส่องสว่างเทียบเท่าปัญญาของเราเอง อย่าหยุดความคิด จะเปลี่ยนชีวิตก็ต้องเรียนรู้ ทุกสิ่งในโลกนั้นล้วนเป็นดังครู แค่พร้อมและยอมเปลี่ยนแปลง อย่าหยุดไขว่คว้า ออกไปตามหาและค้นความคิด ก่อนที่ชีวิตจะลมจะหมดแรง จะมีแสงใดเล่าส่องสว่างเทียบเท่าปัญญาของเราเอง และในที่สุดนายก็ได้ตัดสินใจศึกษาต่อในระดับชั้นปริญญาโท สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์ หรือที่ NIDA และตอนนี้ชีวิตของเธอก็ได้ประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก ได้ร่วมลงทุนกับธุรกิจยักษ์ใหญ่ในประเทศ มีเลิร์น
ยินดีที่ได้เป็นหุ้นส่วนกันนะครับ
ขอเสียงปรบมือดังๆนะคะให้กับการแสดงของน้องๆค่ะ แน่ต้องบอกว่าน้องๆทั้งห้าคนนะคะสุดยอดมากเลย
สุดยอดมากใช่ครับ
ที่เห็นว่าหน้าตาสวยหล่อกันแบบนี้ที่อ้าวรบกวนอยู่บนเวทีกันอีกแป๊บนึงนะคะ